สวัสดีค่ะ พบกับแมวเหมียวเขี้ยวเพชรนะคะ ในบันเทิงทีวี รายการสุขภาพต้องมาก่อนนะคะ วันนี้นะคะเรามาถึงที่มาถึงเรือนเยือนถึงถิ่นนะคะ มาพบกับดร.สมหมายพัฒนดิลกนะคะ เจ้าของบริษัทพอเป็นเย็นใจนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แมวเหมียวเขี้ยวเพชรครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมดร.สมหมายพัฒนดิลกนะครับเป็นแพทย์แผนไทยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
วันนี้นะคะ รายการเพื่อสุขภาพของเราต้องมาก่อนเนี่ยคือเราห่างหายกันไปนาน
ครับ ห่างนานมากครับตั้งแต่คือตอนนั้นเราทำรายการช่วงโควิดแล้วคราวเนี้ยพองานมันเยอะขึ้นเราต้องแบบรับผิดชอบการดูแลผู้ป่วยนั่นนี่นู่นเยอะขึ้นก็เลยห่างหายไป
ใช่ ก็เลยห่างหายไป แต
นะครั่บ
สิ่งที่ได้มาคือพอพี่มาเห็นสมหมายเนี่ยพี่เหมียวบอกเลยว่าทึ่ง
ครับทำไมล่ะ
ถามแล้วถามอีกว่าไปทำอะไรมาทำไมดูดีขึ้น
อ๋อดูดีขึ้นก็เราเกิดจากการดูแลตัวเองแบบบูรณาการนะครับแล้วก็มีการออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือพอเราอายุเยอะแล้วอ่ะบางคนเครียดเยอะ
ค่ะ อ่า อืม
เราอย่าไปเครียดเรามีอะไรเราจะทำกิจการเราจะมีลูกมีเต้ามีอะไรก็แล้วแต่แต่เราก็อย่าไปเครียดหนึ่งและไม่เครียด
ค่ะ ต้องดูแลตัวเองอืม
ใช่สองพยายามพักผ่อนให้เพียงพอ
อ๋อ
นะครับแล้วก็สามคือเราต้องออกกำลังกายนะครับอย่างที่บ้านเราก็จะมีแบบจักรยานเอาไว้ปั่นมีเครื่องออกกำลังกายเอาเท่าที่ได้ปกติเป็นคนขี้เกียจกัน
ค่ะ ปั่น
ปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบออกกำลังกายแต่ว่าเราก็ต้องทำก็เลยซื้อจักรยานที่ดูทีวีได้ไปเลย
<laughs> อ๋อเอาไงอ่ะ
จักรยานปั่นแล้วก็แบบดูทีวีดูอะไรไปอย่างเงี้ยมันก็ยังช่วยได้
อ๋อเหรอ อ๋อก็คือเบื่อหายเบื่อเลยประมาณนี้
แล้วก็มีแบบเพื่อนเป็นฟิตเนสเราก็ไปใช้บริการเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เราก็มีตัวช่วยบ้าง
อ๋อค่ะ ตัวช่วยก็คือ
ตัวช่วยก็เป็นสูตรตำรับของทางบ้านเราเองทางเราเองเลยก็คือเป็นน้ำพลูคาวผสมสมุนไพร
ของทางบริษัท อ๋อ น้ำภูคาวตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ฮะ
ก็นี่แหละค่ะพี่เหมียวจะบอกว่าตอนที่ช่วงนี้พี่เหมียวก็อายุ52แล้วเนาะ
ครับ
ก็มันก็โรคถามหาโรคภัยถามหา
ครับ
ปวดแขนบ้างเป็นออฟฟิศซินโดรมเป็นผังผืดติดแล้วก็เป็นโรคกระเพาะบ้างผมร่วงบ้างก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันไม่ได้เจอสมหมายมานานแล้ว
ครับ
ก็เลยอยากจะมาถามว่า
ครับ
อาการของพี่เหมียวเนี่ยมีอะไรพอจะให้พี่เหมียวได้แบบไปผ่อนคลายบ้าง
อาการของเหมียวคืออย่างนี้
ค่ะ
คือเรื่องปวดเมื่อยเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของคนอายุเยอะนะครับ
อืมค่ะ
การปวดเมื่อยถ้าโบราณเนี่ยคนที่อายุ32ปีขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเรียกว่า เป็นวัยปัจฉิมวัย
อ๋อ
นะครับคือเริ่มมีความเสื่อมแล้วถึงแม้พี่แมวเหมียวจะอายุ52ปีแต่จะดูจริงๆเขาไม่ได้บอกอายุกันนะแต่ว่าโอเค
อ๋อ ค่ะ <laughs>
คือก็ยังดูดีอยู่แต่ว่ามันสามารถแบบดูดี
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มีความสุขกับชีวิตได้นะครับด้วยการดูแลตัวเองนั่นนี่นู่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเรื่องแขนติดไหล่ติดอะคือถ้าเราแก้อาการ
เมื่อกี้นวดมาแล้ว
มันก็ได้เมื่อกี้นวดแล้วกับน้อง
เมื่อกี้พอดีว่ามาถึงทีมงานมาถึงปุ๊บทีมงานกำลังจัดกล้องอยู่พี่เหมียวก็เลยบอกว่าขอให้ลูกน้องของสมหมายน้องแนนเขานวดให้แล้วเขาก็พอนวดให้มาถึงตรงที่สำคัญตรงจุดเนี้ย
อ่า ครับ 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 อ่า ครับ อ่า
ก็ฉีดสเปรย์ก็คือชอบกลิ่
สเปรย์ ก็เป็น
นหอมแล้วก็ซึมเข้าผิวง่ายแต่พี่เหมียวมองมีความรู้สึกว่าเนี่ยเกือบ1
ฮะ
ชั่วโมงแล้วมันก็ยังเย็นยังติดอยู่
ใช่ครับก็คือเรื่อง
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ยาใช้ภายนอกคือรู้จักกันตั้งแต่แรกครับพี่เหมียวก็รู้แล้วว่าผมทำพวก
ใช่ใช่
ยาหม่องยาดมยาลมยาหม่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วมันเป็นพื้นฐานของที่บ้าน
อย่ามอง ใช่ค่ะ อืมค่ะ
นะครับทำพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
ทำมากี่ปีแล้วคะ
ทำมาก็ถ้าแบบจดทะเบียนเป็นเรื่องเป็นราวก็10 กว่าปี
โอ้
แต่ว่าถ้าของคุณตาคือตาเขาเป็นหมอแผนโบราณเขาก็ทำมาตั้งแต่แบบหนุ่มๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ ก็เลยแบบก็คือเหมือนประมาณว่าเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนก็ทำกันมาเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็มีเราเป็นหลักอย่างนี้แต่ว่าเราก็มีสูตรมาเพิ่มก็คือเป็นของอาจารย์พิเชษฐ์นะครับอาจารย์พิเชษฐ์ก็คือเป็นสูตรม้ามังกรเหยียบดาว
อ๋อค่ะ อืม อาจารย์พิเช ษฐ์อ๋อจำได้จำได้ อ่าม้ามังกรเหยียบดาวนี่คือเป็นชื่อที่ดังมาก
นะครับ ใช่ครับใช่ครับฮะ
อืมค่ะ ทีนี้พอมาเข้าโหมดนี้บ้างเข้าโหมดเธอหน้าเด็กอ่ะเธออย่าเพิ่งทิ้งมันไปสิฉันอยากจะรู้เออ
ครับ อ๋อ อ๋อก็คือไม่ก็คือเป็นเราก็ดูแลตัวเองนะอย่างที่บอกก็คือแบบผสมผสานแล้วเราก็มีทานน้ำพลูคาวด้วยเพราะว่าน้ำพลูคาวผสมสมุนไพร30ชนิดซึ่งเป็นตำรับของเราเองมันจะไม่เหมือนคนอื่นอาจจะชื่อพลูคาวเหมือนกันแต่ว่าสัดส่วนข้างในไม่เหมือนกันเพราะว่าโดยเราอะ
อืม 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 คุณภาพต่างกัน
คุณภาพต่างกันเพราะโดยเราเนี่ยเราตัวเราจบแพทย์แผนไทยเอง
อ่า ค่ะ
นะครับมีใบอนุญาตเรียบร้อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการแบบภูมิปัญญาตั้งแต่โบราณแล้วก็มีปรึกษาครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยนะก็จะมีอย่างเงี้ยพี่และอันนี้มันไม่ได้เป็นยานะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้เป็นยา
คือถ้าเป็นยาเราควรกินเฉพาะเมื่อมีอาการนะครับนอกจากยาอะไร ยาบำรุงร่างกายเราอาจจะกินประจำได้
ผสมพืชธรรมชาติ
นะฮะ ผสมพืชธรรมชาติ30ชนิด
แต่จริงๆแล้วอย่างที่พี่เหมียวบอกอะว่าพี่เหมียวเนี่ยเริ่มศรัทธาสมุนไพรไทยของเราอะตั้งแต่โควิด -19 เข้ามาเนาะ
ครับใช่ครับพี่
ทำให้เรารู้คุณค่าของสมุนไพรไทยของเรามากขึ้นเพราะอย่างคุณสมัยเนี่ยช่วงโควิดก็คือ
สมุนไพรไทย อ่า ใช่ก็ได้ช่วยเหลือคนเยอะอยู่แล้วก็ได้ผลิตเพื่อแบบจำหน่ายอะไรอย่างนี้เยอะอยู่
ผลิต อะไรนะ
ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทะลายโจรของเราก็มี
ฟ้าทะลายโจรและยาตำรับ จริงๆถ้าเป็นแพทย์แผนไทยเนี่ยถ้าลงลึกอ่ะเขาจะเป็นยาตำรับ
อืม ค่ะ
ยาห้ารากจันทลีลาประสาทจันแดงหรือว่าตำรับนั้นตำรับนี้อะไรเงี้ยแต่คนมักจะเข้าใจเรื่องฟ้าทะลายโจรมากกว่า
ค่ะ อ๋อ
แต่มันก็กินแล้วมันก็หายได้จริงเราก็เลยเอาฟ้าทะลายโจรไปแล้วกัน นะครับแต่ว่าถ้าอยากได้ตำรับที่ลงลึกมีคุณภาพที่ดีกว่าเงี้ยก็จะเป็นยาตำรับครับ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยมาแล้วก็เอาให้ครบสูตรเพราะว่าอุตส่าห์ขับรถมาจากหัวหินมาถึงพัทยา
ครับฮะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อยากถามมากเลยก็คือเรื่องผม
อ๋อเรื่องผม
ตั้งแต่ฉีดวัคซีนพอฉีดวัคซีนปุ๊บพี่เหมียวมีความรู้สึกว่าผมร่วงผมขาดแต่พี่เหมียวไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากวัคซีนอันนี้บอกเลยว่าไม่แน่ใจ
ครับ ครับ ฮะ ครับ
หรือเป็นเพราะว่าผมเราอ่ะมันอายุอานามอะไรอย่างนี้หรือเราไม่ได้บำรุงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าก็เลยมาถามสมหมายว่าพอจะมีอะไรช่วยเหลือพี่เหมียวไหม
ฮะ ครับ ครับจริงๆเรื่องผมอะมันเป็นเรื่องความเครียดมันเป็นเรื่องไม่ใช่มันเป็นเรื่องคือพอเราผมบางผมร่วงปุ๊บอะ
ใช่ใช่
มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอายุเยอะ
ก็เราอยากเราอย่างโดยเฉพาะมนุษย์เราที่รักความสวยงามผมนี่ก็คือมาอันดับหนึ่งเหมือนกัน
อ่า ใช่ ใช่จริงๆแบบเราแบบเฮ้ยถ้าเราแบบสมมติอย่างพี่เหมียวเงี้ยหน้าตาดีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยทำไมผมมันน้อยลงมันจะ
เอาไป20
ผมก็เป็น <laughs> เราไม่เราอวยกันเอง
เอาละ
<laughs> ว่าแต่ก็โอเคแต่จริงๆพี่เหมียวก็ดูดีจริงๆเพราะว่าติดตามใน Facebook ในอะไรอยู่นะฮะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ อ่า
ก็คืออย่างผมอะผมก็เคยผมบางนะ
ค่ะ อืม
เมื่อตอนช่วงโควิด <laughs> เพราะช่วงโควิดนี่
เหมือนกันใช่ไหม
แบบโอ้โห มันทำให้แบบเราอะผ่านไปได้ยาก
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะว่ากว่าคนเขาจะรู้ว่าเฮ้ยยาแผนไทยดีอะมันจะมีช่วงหนึ่งที่ไม่มีใครแทบไม่มีใครซื้ออะไรเลย
ไม่มีใครรู้ ใช่ค่ะ
อ่ะไม่มีใครสั่งอะไรเลยแต่เราก็ต้องแบกภาระพนักงานเป็น10คนตอนนั้น10
ค่ะ
20คน
ต้องมี
ก็เครียดผมร่วงเหมือนกันแต่ตอนเนี้ย
เครียดเครียดเครียด
มันขึ้น
มันกลับมาคืนเออเฮ้ยเฮ้ยเป็นไปได้ไหมสมหมายที่
พี่ดู มันกลับมาขึ้นอ่ะพี่ดู นั่น
เธอดูดีขึ้นอ่ะเป็นไปได้ไหมที่
ผมขึ้นผมดกขึ้นผมด้วยส่วนหนึ่ง
ผมด้วยใช่ไหม เออเป็นไปได้
นะครับเพราะว่าอ่ะไอ้นี่แหละ
ทุกวันนี้เวลาพี่เหมียวถ่ายรูปนะบางทีแบบโมโหตัวเองมากทำไมผมฉันมันบางทำไมมันดูแบบแป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คืออย่างนี้บางทีมันเหมือนแบบสูงสุดคืนสู่สามัญ
อืม
แล้วก็บางอย่างอะด้วยความว่า
เธอกำลังจะบอกว่าฉันแก่แล้วใช่ไหม
ไม่ ไม่คือทุกอย่างมันปรับได้เพราะว่าพอเราอายุ32ปีขึ้นไปมันมีความเสื่อมแต่เราอะชะลอวัยได้
<laughs> อืม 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 อืมค่ะ
เหมือนแผนปัจจุบันแบบเวลาเราไปเรียนตามมหาลัยต่างๆก็จะมีศาสตร์ชะลอวัย
ค่ะ
ทุกคนตามหลักพุทธศาสนาเกิดแก่เจ็บตายอยู่แล้วแต่เราดึงเวลาได้
ค่ะ ดึงเวลาหน่อย
เราดึงเวลาได้
สวยสวยยันตายก็ได้
สวยสวยยันตายเอ้าได้นะ ได้แล้วถ้าเราต้องมีวิธีการนั้นเนี่ยคือแชมพูเนี่ยพี่มันมีสมุนไพร
<laughs> โอเค ธัญลักษณ์
ธัญลักษณ์เป็นชื่อจริงๆเป็นชื่อเจ้าของสูตรที่เขาให้มาแต่ตอนนี้มันเป็นลิขสิทธิ์ผมแล้ว
เป็นอันนี้ อ๋อ อ๋อ
คือเราเป็นคนโชคดีที่ใครๆก็ให้
ให้ลิขสิทธิ์มา
อะไรใครๆให้ลิขสิทธิ์คือ
มา
มีคนหนึ่งรู้จักเขาจะบอกเลยอะไรว่าทำไมใครๆเขาต้องมาให้พี่เอกหมดเลยว่าอะไรอย่างเงี้ย
อะไรพี่เอกเป็นคนน่ารักพี่เอกเป็นคนใจดีหมอเอกนี่เขาเป็นคนที่แบบว่าบอกเลยว่าใครเห็นก็รักขนาดทีมงานมาถึงเมื่อคืนยังบอกเลยว่าพี่หมายน่ารักมากอ่า
เออ ก็คือเดี๋ยวเขาให้คือเขาดูศักยภาพเราด้วยว่าเราทำได้และเราไม่ทำเขาเสียชื่อเสียงแต่เนี่ยเราจดแล้วเป็นเครื่องหมายการค้าธัญลักษณ์แต่เป็นสูตรคือจริงๆอันเนี้ยเขาเป็นสูตรโบราณแล้วเขาเคยไปขายในรายการวิทยุแต่ว่าคนที่ขายเนี่ยเขาเลิกทำไปแล้ว
ค่ะ อือฮึ ค่ะ เลิกทำ
เลิกทำ
อาจจะเป็นเพราะเป็นอ๋อเลิกทำวิทยุ
วิทยุไปแล้ว เลิกทำวิทยุ
ก็เลยไม่มีสื่อโปรโมท
เลยไม่มีใช่แล้วเขาก็
เลิกทำ
มันเป็นเรื่องว่าโรงงานเขายกเลิกด้วยคือเขาสั่งจ้างโรงงานผลิตและโรงงานนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่สูตรของเขาเอง
แต่เป็นสูตรเขาเขาก็เอาสูตรนี้มาแล้วคนที่ลองใช้เองอ่ะคือเรา
ค่ะ ตัวเรา
และพนักงาน
อืม
เราก็ใช้จิตอาสาใครอยากใช้ก็ใช้อย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็เอาข้อมูลมาบอกกันว่าใช้แล้วเป็นยังไง
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วไอ้ตำรับเนี้ยเขาใช้กันมานานแล้วแล้วมันดี
อืม
คือมันจะมีนะเอาเท่าที่บอกได้
มีอะไรอ่ะเอาอาจารย์
มีใบหมี่ มีใบหมี่
ไม่มี ค่ะ
ใบหมี่เนี่ยก็จะทำให้เส้นผมมันดีแล้วดกให้ผมมันเงางามแข็งแรง
ค่ะแข็งแรง อือฮึ
ใบหมี่อ่ะเราไม่ได้ไปซื้อแบบแห้งๆมาเราต้องเก็บสด
อืม เก็บสด
ใช่ มีพี่คนหนึ่งที่เขารวยมากบ้านเขาหลังใหญ่เขาบอกสมหมายมันไม่เห็นมันไปซื้อเลยมันก็ไปเก็บไอ้ตามข้างทางนี่แหละมาทำใบหมี่มันก็อยู่ตามข้างทางจริงๆในป่าในตามที่รกร้าง
ค่ะ เอาแล้วใบหมี่มันอยู่ตรงไหนอะ จริงๆเหรอ ข้างถนนอะไรเงี้ยเหรอ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
โอเค
หนึ่งไอ้ตามข้างทางที่รกร้างเขาไม่ได้ฉีดยา
อือฮึ
เพราะเขาไม่ได้จะฉีดมาไหนมันไม่ใช่สินค้ามันธรรมชาติ
อ๋อมันธรรมชาติเออ
สองใบหมี่ต้องเป็นของสดเท่านั้นที่มาทำ ใช้แห้งไม่ได้เพราะมันจะมีเมือกมียาง
อ๋อ เหมือนแม่ยานางใช่ไหมเวลาเราเก็บแม่ยานางมาคั้นก็คั้นสดอ๋อ
อะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นตัวนี้ใบหมี่เราต้องคั้นสดเพราะฉะนั้น
อืม
สถานที่ผลิตสถานประกอบการน่ะหรือโรงงานเราจะต้องโดยรอบอ่ะเราจะต้องมี
อืม
พืชพันธุ์ธรรมชาติที่เป็นใบหมี่ปลูกไว้แล้วเราก็ไปเก็บมาได้
ปลูกไว้ อืม อื
นะครับ
ม
แล้วก็เป็นอัญชันเป็นตะไคร้เป็นย่านางในนี้ก็มีนะ
อืม เอาเหรอเอาเหรอฉันพูดเลยเนี่ยเอาเอาเอา
ใช่ ในนี้มีย่านางเพราะเป็นฤทธิ์เย็น
อ่าฮะ
แล้วมันจะมีส่วนที่เราใส่น้อยลงก็คือน้อยหน่าเพราะน้อยหน่ามันกำจัดเหาเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยเป็นเหาอะไรก็ไม่
อืม <laughs> เออใช่
ไอตัวน้อยหน่าเราจะใส่น้อยลง
อือฮึ
แล้วก็มีสาบเสือ
สาบเสือ
ซึ่งสาบเสือก็จะเป็นตัวไฮไลท์ จริงๆเราไม่อยากบอกเลยท่านผู้ชมกลัวคนเอาไปทำตาม
ก็คนเอาไปทำตาม
แต่ไม่เป็นไรเอาบาร์มันต้องมีวิธีการอีกนะ
<laughs> มันมีวิธีการของมันเออใช
มีวิธีการของมันเองคือสาบเสือเนี่ย
่
เขาเอาไว้ช่วยห้ามเลือด
ห้ามเลือด
ห้ามเลือดได้เวลามันจะมีต้นสาบเสือขึ้นตามป่าขึ้นตาม
อืม อืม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 
ที่รกทั่วไป
จึง
หนึ่งใช้ห้ามเลือดเอาไปขยี้ขยี้ไปตำห้ามเลือดสมมติโดนอะไรบาดเอาสาบเสือห้ามเลือดได้กระทันหัน
ก็ไปแปะ จำได้อืม
สอง แต่นี่มันไร้สาระหน่อยเอาไปเช็ดก้น <laughs> ไร้สาระหน่อย
<laughs> เออ
สามนี่นะก็คือว่าเขาช่วยทำให้ผมขาวลดลง
อ๋อ
คนที่เป็นคือบางคนเนี่ยถ้าตามบ้านนอกเนี่ยเขาจะเอาสาบเสือมาขยี้เลยแล้วก็พอกเลยนะ แล้วผมขาวจะลดลงนะ
อืม แต่มีอยู่คำถามหนึ่ง
ครับ
ทำไมมีสองสี
อ๋อมีสองง่ายๆพี่อันนี้แชมพูสีเขียวคือแชมพูนะฮะ
<laughs>
ไอ้สีคล้ายๆเลือดหมูเนาะอันนี้คือครีมนวด
อ๋อ
นะครับแต่บางคนเนี่ยใช้แชมพูจริงๆอะแชมพูอะ
ก็อยู่แล้ว
ตัวยาเยอะกว่า
อืม
อยู่แล้วสำหรับผู้ชายเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคน
ก็ผู้ชายไม่ได้ผมยาว
ติด ไม่แล้วเดี๋ยวนี้ทุกคนติดกับความรวดเร็ว
อ่า
เราดู TikTok เราดูอะไร30วิเรารู้เรื่องเราไม่ชอบอะไรที่ช้าๆเหรอฮะ
จุดๆๆไปเลยแต่ผู้หญิงไม่ได้ ผู้หญิงต้องมีตัวนี้ด้วยเพราะว่าผมอะมัน
อ๋อผู้หญิง ครับ
เวลาสระไปแล้วยิ่งผมพี่ที่พี่บอกอะมันเป็นผมเส้นเล็ก
อ่า ครับ
แล้วทำสีด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะกึกกึกกึกมันต้องใช้ครีมนวดช่วย
ใช่แล้วก็
ต้องมี ค่ะ
เราก็ใช้แชมพูเอาสัก1 ถึง 2 นาทีก็ได้แต่ถ้าเป็นผมนะ
อืม
สระเสร็จฟุบไปเลยเพราะว่าเรา
ไปเลย
รวดเร็วนะฮะแต่คุณภาพก็ใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ อันนี้ถือว่าหายกังวลใจแล้วเรื่องทั้งเรื่องแขนติดเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะได้สเปรย์กลับไปดูแลแล้วก็
อ่า ครับ ดูแลใช่ใช่ครับ
ผมก็ตัวนี้แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่
ครับ ฮะ
ตั้งใจมาถามเลยเพราะว่าช่วงเนี้ยทั้งพี่ทั้งตากล้องทั้งครอบครัวเนี่ย
อ่า ครับ
เราจะเป็นโรคกระเพาะกันมากเลยเพราะเราทานอาหารรสจัดแล้วก็กินอาหารไม่เป็นเวลาเพราะเราเป็นกองถ่ายเนาะบางทีตื่นมาก็สายอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความปวดท้องกินอะไรที่มันรสจัดๆเนี่ยก็จะปวดท้อง
ครับ อ่า ครับ อ่า
ก็ถือว่าเป็นโรคกระเพาะแล้วก็
ครับ
อะไรนะ เป็น
ลำไส้อักเสบหรือเปล่า
เป็นอะไรที่เขาเรียกอะไรนะที่มันกรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนอ่ะ
เออ
คราวนี้อย่างนี้เราต้องแบ่งก่อนเราต้องดูก่อนอันดับแรกเราเป็นอะไรคือถ้าเราเป็นโรคกระเพาะตอนนี้มันมีแบบถ้าไม่ได้เป็นหนักหนาสาหัสเนี่ยเราใช้สมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเลือกพืชดีกว่าใช้พืชบางชนิดเนี่ยช่วยดูแลตัวเองได้นะครับอย่างเช่นกล้วยดิบนะครับเราสามารถใช้กล้วยดิบได้
พืช ค่ะ กล้วย กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าก็ได้กล้วยอะไรก็ได้แต่ปกติจะใช้กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมก็ได้
กล้วยหอมก็ได้ น้ำว้าอืมค่ะ
นะครับแต่ปกติเมืองไทยจะใช้กล้วยน้ำว้า
เอามาทำอะไรอ่ะตำส้มตำ
เอามาทำไม่ทำสำ คือจริงๆกล้วยดิบเนี่ยเราสามารถกินเป็นจริงๆกล้วยเนี่ย
<laughs> เป็นลูก
สุกสรรพคุณแบบหนึ่ง
อืม
ดิบสรรพคุณอีกแบบหนึ่ง
ถ้าดิบอะคะ
ถ้าดิบจะมีพวกสารแทนนินซึ่งเป็นสารลดฝาดพวกนี้จะช่วยเคลือบกระเพาะ
อืม อืม
นะครับแล้วจะมีสารบางตัวนะครับซึ่งจะมีชื่อทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไอ้ตัวพวกนี้มันจะช่วยฆ่าเชื้อที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะ
อ๋อ ค่ะ กินยังไงอะฝานกินเหรอ
ช่วยเรื่องกระเพาะ จริงๆถ้าเป็นโบราณเราก็ฝานกินเอาฝานแล้วก็ตากแห้งแล้วก็กินก็ได้
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ว่ามันก็จะมีโดสให้กินถ้ากินเกินไปมันอาจจะแบบเกิดลำไส้อุดตันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันถ้าเราไม่เยอะมากก็ไม่เป็นไร
อืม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  เราเพราะคิดว่าคงไม่น่ากินเยอะ
หรือ ไม่หรือเป็นแคปซูลก็ได้ถ้าเราสมัยใหม่เนาะ
อืม อ๋อนี่สมหมายทำด้วยไหม
เราชอบความรวดเร็วมีครับ
ของเราก็มี
ครับก็
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจถามหรือว่าไม่ได้เออไม่ใช่ตั้งใจถามนี่เราไม่ได้เมคกันหรือไม่ได้คุยกันก่อนหน้านี้นะเราก็ถามตามสุขภาพเรา
ไม่ ครับ ครับ
เพราะว่าสุขภาพต้องมาก่อน
ใช่คือจริงๆอ่ะในท้องตลาดเขาจะมีกล้วยดิบผงขายแต่ว่าถ้าเป็นผงอ่ะบางทีถ้าเราซื้อกระปุกใหญ่ใช่ไหม
<laughs> อืมเหรอ อืมอืม
พอเราตัดออกมาแล้วเราปิดไม่ดี
มันก็จะ
อาจจะเกิดความชื้น
เออเป็นก้อน
หรือว่าเราเก็บไว้นานมันจะเสียง่ายกว่าอยู่ในแคปซูลที่มันเป็นกระปุก
อืมอืม อ๋อ ก็คือสดๆดีกว่า
อ่าสดๆดีกว่าแต่ถ้าเราไม่สะดวกก็เป็นแคปซูลก็ได้แล้วอยู่ในแคปซูลอยู่ในกระปุกอย่างเงี้ย
อืม อ๋อก็คือมัน save ไปแล้ว
มัน safe
ไม่ชื้น
มันก็ไม่ชื้นแล้วมันก็จะสะดวกกว่า
ค่ะ
นะครับอ่า
สุดยอดมากเลย
ฮะแล้วต่อด้วย
อ่ะสุก
เราสามารถเสริม
อืม
สมมุติถ้าเรามีปัญหาเกี่ยวกับภาวะลำไส้เกิดเหมือนลำไส้อักเสบหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ อือฮึ
เราทานขมิ้นชัน
ขมิ้นชัน
เราสามารถทานอาหารเป็นยาได้นะจริงๆแล้ว
เป็นแคปซูลน่ะเหรอ
ถ้าอาหารเป็นยาก็คือพี่ดูเมนูไหนก็ได้ที่ใส่ขมิ้นชัน
ค่ะ
อันนั้นจะมีช่วยในการทำให้ระบบภายในลำไส้กระเพาะอะไรของเราดีเพราะขมิ้นชันจะมีเคอร์คูมินอยด์
ดีขึ้น อืม ค่ะ
ซึ่งเคอร์คูมินอยด์จะเป็นสารแก้อักเสบภายใน
อาค่ะ
นะครับซึ่งจะดีในการละลายในน้ำมันเพราะฉะนั้นปกติอาหารที่มีขมิ้นชันเขาจะดีไซน์ให้อยู่ในอาหารที่เป็นไขมัน
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะครับหรือว่าเราจะสะดวกก็ทานเป็นแคปซูลก็ได้
ค่ะ แคปซูลทุกอย่างตอนนี้ก็มาย่ออยู่ในแคปซูลหมดเพราะฉะนั้น
ครับ อ่าใช่
มาหาดร.สมหมายพัฒนดิลกนะคะ
ครับ
บอกเลยว่าสมุนไพรไทยเขาครบสูตรจริงๆรู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องเก็บความรู้
ครับ ครับ
เราหรือว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมทางบ้านที่ดูรายการนี้นะคะอยากจะมีอะไรถามก็ถามมาได้ว่าเป็นอะไรเราก็มาดูว่าสมุนไพรไทยของเราตัวไหนที่ว่าจะช่วยในอาการของที่มันเกิดขึ้นจากเราได้ถูกต้องไหมคะ
ฮะ ครับ ใช่ครับเดี๋ยวเพิ่มเติมเรื่องกรดไหลย้อนนิดนึงไหม
ได้ค่ะ
กรดไหลย้อนเนี่ยนะครับจะมีงานวิจัยจากอภัยภูเบศรนะครับเขาจะใช้ยอกับขมิ้นชัน
ค่ะ อืม
จะเป็นน้ำลูกยอก็ได้บวกกับขมิ้นชันทานพร้อมกันจะช่วยลดกรดไหลย้อนเพราะว่าน้ำลูกยอสรรพคุณโบราณคือแก้ลมตีขึ้นเบื้องบน
อืม
ลมตีขึ้นเบื้องบนอย่างเช่นกรดไหลย้อนหรืออาเจียน
ค่ะ อืม
ก็คือเป็นลมตีขึ้นเบื้องบน
ของเรามีไหม
มันจะมีอโทขมาวาตากับอุโทขมาวาตาจะเป็นชื่อแบบโบราณ
ชื่อโบราณ
นะ มันจะมีอันหนึ่งก็คือลมตีขึ้นเบื้องบนใช้ลูกยอ นะครับก็เจอยอสรรพคุณโบราณคือแก้อาเจียน
อืม ค่ะ
ซึ่งอภัยภูเบศรเขาวิจัยว่าเรื่องกรดไหลย้อนก็ได้ส่วนขมิ้นชันก็จะแก้อักเสบทานคู่กันนะครับสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนที่ไม่หนักหนาสาหัสมาก
อืม กรดไหลย้อน อืม
ถ้าหนักหนาสาหัสมากอาจจะต้องเข้าเป็นยาตำรับ นะครับก็เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่ามัน
อ๋อค่ะ แต่ของเรามีใช่ไหมคะ
ของเรามีฮะ
ถ้างั้นต้องแบบว่าต้อง เอากลับบ้านแล้วล่ะ
ได้ครับพี่นะฮะ
<laughs> เพราะที่มานี่ตั้งใจมาจริงๆเพราะว่า
ครับ
สุขภาพของเราเรารู้ว่าเราเป็นอะไร
ครับ
เราจึงอยากที่จะมาหาดร.สมหมายเพราะว่า
ครับ
เรามั่นใจนะว่าดร.สมหมายรู้ครบเรื่องจริงๆในเรื่องของสมุนไพรไทย
ครับ
เพราะว่าเรานี่ก็รู้จักกันมานานอยู่กันมานานเนาะแล้วก็อย่างที่เราบอกนะคะคุณสมหมายถ้าหากว่ามีผู้ชมทางบ้านอยาก
ใช่ฮะใช่ครับ
จะปรึกษามีเบอร์โทรติดต่อไหมคะ
ครับ มีเบอร์โทรครับก็อาจจะทักไลน์หรือเบอร์โทรได้เบอร์โทรกับไลน์เป็นอันเดียวกันนะครับก็เป็น081นะครับ626 2805และ086
จ้ะ ค่ะ
155 1709ถ้าทักมาแล้วไม่ตอบเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวจะตอบ เดี๋ยวดูถ้านั้นเดี๋ยวจะตอบให้อาจจะบางครั้งอาจจะเร็วอาจจะช้านิดหนึ่งอยู่ที่สถานการณ์ถ้างานไม่ยุ่งเราก็จะตอบให้อย่างรวดเร็วนะครับหรือทักมาทางช่องทาง
ค่ะ ค่ะ บันเทิงทีวีหรือ Facebook แมวเหมียวเขี้ยวเพชรก็ได้ค่ะ
บันเทิงทีวีก็ได้ นะครับใช่ตั้ง คำถามขึ้นมาได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบในรายการหรือว่าเราจะตอบส่วนตัวก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเราก็คุยกันมายาวนานมากเลยนะคะ
ครับ
ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะดร.สมหมายมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านบ้างคะ
ครับก็อย่างนี้นะครับเดี๋ยวนี้สมัยใหม่เราก็ควรจะดูแลตัวเองแบบบูรณาการแบบผสมผสานนะครับแล้วเราก็ใช้หลักเดิมๆเลยที่เราใช้แต่ว่าเราต้องทำตามหลักนี้นะครับก็มีอาหารนะครับกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะถูกอนามัยดีต่อสุขภาพอากาศนะครับก็อยู่ในที่ที่แบบอากาศดีๆไม่แออัดไม่มีมลภาวะนะครับอาหารอากาศอารมณ์ก็ต้องแบบอารมณ์จิตใจผ่องใสนะครับอย่างเหมือนเราอย่างเราทุกคนเราก็มีปัญหากันอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราพอถึงเวลาเราก็ต้องปล่อยวาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็คิดดีพูดดีทำดีนะฮะ
อ่า
อาหารอากาศอารมณ์ออกกำลังกายเราก็ต้องออกกำลังกายบ้างไม่ว่าเราจะขี้เกียจขนาดไหนนะครับเราต้องออกกำลังกายอาจจะเดินนั่นนี่นู่นอะไรก็ได้ให้มันมีเลือดฝาดแล้วก็อุจจาระก็คือเรื่องระบบขับถ่ายนะครับมันก็จะมาจากการกินนี่แหละนะครับเราต้องกินให้ถูกสุขลักษณะนะครับ
<laughs> อืมค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ก็คือจากดร.สมหมายนะคะคือสุขภาพต้องมาก่อนนะคะสำหรับบันเทิงทีวีและรายการสุขภาพต้องมาก่อนต้องจากกันเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ใน
ครับ ครับ
EP ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ